ไอเตอร์ลก
สวัสดีครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะ ให้เด็กๆมาช่วยกันถอนหญ้านะครับ
อย่าดึงอย่าดึง
อย่าถอนลำต้นนะ
อย่าดึงหน่อมันนะ
เออเอาขี้ควายมาใส่เออเท่ดี หมาก็มาช่วยสวัสดีพี่ โอ้โห
อ่ะดึงเอารากออกมาได้
นี่วันศุกร์หันษาครับ อ่ะถอนหญ้านะลูกนะอย่าไปถอน
วัชพืชไหมนี่
อย่าไปถอนต้น
เออ
หน่อไม้ฝรั่งนะ
ดึงค่ะดึง
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่โอ้หาชมได้ยากมาก
โอ้
ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนี่ต้องไม่มีหญ้า เออต้องไม่มีหญ้าเนาะ
ชูขึ้นมาที่พี่เบิ้ลชูขึ้นมาหน่อย
เออชูหญ้าหน่อยนะครับ
โอ้ยแมงไง
นี่โอ้โชว์หญ้าหน่อยลูกโชว์หญ้าขึ้นมาหน่อย ใครได้เยอะกว่าเพื่อนโอ้โห
หนูหนูอยู่กับ
ไหนไหนหนูนี่ต้นใหญ่ๆนี่นี่นี่ต้นใหญ่ๆนี่ลูกนี่นี่ นี่นี่ต้นใหญ่ๆมันนี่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 ต้นมัน อ่ะถอนเลยถอนเลย เออ
นี่ได้แล้ว
โอ้โห โชว์ขึ้นโชว์ขึ้นโอ้โหได้เยอะเลย เอาเอาข้างในลูกเอาข้างใน นี่สวนหน่อไม้ฝรั่ง สวนหน่อไม้ฝรั่งครับโอ้โห
เห็นไหมนี่ไอเบิ้ลทำเป็น
สุดยอดสุดยอดมากเลย
ซีดนี่ไหมนี่
ลำต้นใหญ่แล้วนะครับหน่อเริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ ดูหน่อครับหน่อ โตแล้วนะครับหน่อมัน นี่ นี่คือหน่อ โอ้โห นี่ท่านต้นไหนใหญ่มันก็จะมีหน่อใหญ่นะครับนี่ครับหน่อเริ่มใหญ่แล้วนี่นี่ผักโขมนี่ถอนตรงนี้นี่ นี่นี่
นี่ต้นต้นนี้
เออเบิ้ลได้เยอะเลย เออนี่กาฟิวถอนเออนี่ถอนต้นมัน นี่กาฟิวอืมนี่ อ๋อนี่ต้นใหญ่มันนี่ดินี่ดินี่ เออถอนเลย
ครับครับ
ได้ด้วงป่ะ โอ้ นี่มาดูหน่อมันหน่อใหญ่เลยนี่ นี่หน่อใหญ่เลยนะ หน่อใหญ่เลยนะนี่นี่
คู่นี่หน่อใหญ่นี่
ไหนไหนโชว์โชว์ นี่หน่อใหญ่เลยนี่นี่ หน่อตัวนี้ยังกินไม่ได้นะครับคือทำเป็นแม่พันธุ์มันก่อน โอ้นั่นนะได้แล้วดีดีดี โอ้อันนี้มีแต่หน่อมันเลยนะนั่นนั่น
คู่นี้นอน
หน่อใหญ่มากเลยนะ กี่นิ้ว ไหนล่ะย่า โอ้ ครับโอ้ถอนทั้งต้นเลย
เป้าครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
โอ้
ไหนกัปตัน
บ้าน
โโอ้โหได้ตั้งเยอะเลยเอาพอดได้ได้เถอะวะ
ของกูไม่หยัง
วัดเอาโอ้วันนี้ไม่แดดครับบรรยากาศดีครับ สุดยอดครับ
แหวนไง
ได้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 
ยก
อย่าไปถอนหน่อไม้ฝรั่งนะ
แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทิ้ง เออไอ
อ่ะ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 โอเคครับ วันนี้ เอาบรรยากาศ มาให้ชมนะครับช่วงเช้า ก่อนที่จะเรียนนะครับในวันศุกร์ของเราก็จะให้เด็กมาถอนหญ้า
น้อยเต็มเลย
เออแปลงนี้สะอาดแล้วโอ้โหสุดยอด
เพราะแป้งมันตายแล้วครับ
เก่งเก่งมากเก่งมากนี่สะอาดเลยครับนี่ เดี๋ยวครั้งนั้นยังไม่สะอาดเลยยังไม่ นี่เออเต้เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน นั่นลำต้นข้างหน้านั่น อีคิวซังนั่นนั่นต้นหญ้าข้างหน้านั่นเห็นไหมเออนั่นน่ะต้นใหญ่ๆนั่นต้นใหญ่ๆนั่น เออนั่นแหละต้นใหญ่มันนั่นน่ะถอนออกเลย
บ้านไทยบ่หัวดูดิ
เออนั่นน่ะถอนออกเออ เออครับฟิว เออสุดยอดสุดยอด เอาละครับไหน สุดยอดครับสุดยอดเบิ้ลสุดยอดมากเอา โอ้โห สุดยอดจริงๆครับวันนี้ เอา
เตอร์พรวันนี้อะไรตอนนี้
เราพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่ไอ้เด็ก
ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม